ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ไม่เจอกันนานเลย ใช่นะคะ ก็หายไปเลยเนาะ ประมาณ ก็คือตั้งแต่มกราจนนี้ก็คือมีนาแล้วเนาะ ก็วันนี้นะคะ ก็เลยจะมา manga haul ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ในช่วงมกราถึงกุมภาเนี่ยว่าเราเนี่ยซื้ออะไรไปบ้างนะคะ ก็อย่างที่เห็นว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ อ๋อ มีอีกหนึ่งกล่องนะคะที่ยังไม่ได้แกะด้วย เราแกะพร้อมทุกคนนะคะ นี่ก็คือเป็นกล่องจากพี่นกนะคะ ที่ส่งมาตอนเรา pre-order ไปตอนเดือนของเดือนมกรานะคะ หรือไม่ก็กุมภาถ้าจำไม่ผิดเนาะ โอเค ไปรับชมได้เลยค่ะ ค่ะ ก็มาแกะกล่องกันก่อนเลยเนาะ แล้วค่อยไปรีวิวอย่างอื่น ทุกคนคือช่วงนี้ทุกคนซื้อมังงะกันเยอะไหมอะคือแบบว่าช่วงนี้เราค่อนข้างที่จะไม่ได้ซื้อถี่แล้วนะคะ แบบว่า <laughs> ที่เห็นเยอะคือหมายถึงว่าเราไปซื้อ เขาเรียกไงนะ คังสารภาพรักกับคุณคางูยะนะคะ เราก็เลยมีเล่มเยอะเนาะ จริงๆถ้าตัดเรื่องนั้นออกไปเราก็ไม่ได้ซื้อเยอะมากนะคะ ใช่ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าแบบ ขี้เกียจซื้ออะทุกคน มันอยู่ในช่วงอิ่มตัวหรือเปล่านะ ก็คงไม่ แต่คือหมายถึงว่าก็รู้สึกว่าซื้อตอนไหนก็ได้ ค่อยไปซื้อเอาก็ได้นะคะ ใช่ ส่วนฟินิกซ์เราก็ไม่ได้สั่งมาเยอะนะคะ เราก็เดี๋ยวนี้เราก็สั่งแต่ที่เราสนใจอย่างเดียวนะคะ นี่แค่กี่เล่มเอง 3 เล่มเองทุกคน คือพี่นกนี่ชอบให้ pre-order ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบ คือถ้าสมมติว่าเรา pre-order วัน เอ้ยไม่ใช่วัน เดือนมกราอย่างเงี้ยทุกคน เราจะได้ประมาณแบบปลายเดือนกุมภาเลยนะคะ ซึ่ง มันก็แบบลืมไปแล้วนะคะ ว่าเรา pre-order อะไรไปบ้าง อีกอย่างก็คือแบบ ตอนนั้นอยากได้ ตอนนี้ก็คือหมด feel แล้วอะทุกคน ใช่ แต่ว่าที่เพิ่งเปิดให้ pre-order ใหม่อะค่ะ น่าจะเป็นของเดือนมีนาถูกไหม ทุกคนคือมันดีมากเลยอะคือมันมีเรื่องใหม่ใช่ไหมคะ ที่เราสนใจที่เป็นเล่มเดียวจบ ใช่ แล้วเราก็กะว่าเราจะซื้อนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้กดเนาะ แต่ก็น่าจะซื้อนะคะ แล้วก็ มันมีเล่มต่อของไอ เรื่องไหนนะกาชิคุตะ ที่เราเคยรีวิวไปอะค่ะทุกคน ใช่ ก็มีเหมือนกันเล่ม2เนาะ โอเคมาแล้วนะคะ ใช่ มาแล้ว โอเคนะคะ อันนี้ก็คุณปรุงยาเสน่ห์ขวดนี้แอบมีใจให้รู้บ้างไหมนะคะ ซึ่งเรามีเล่มแรกแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้อ่านนะทุกคน นี่ออเคสตราบรรเลงฝัน ชอบมากนะคะเรื่องนี้ ถ้าใครอยากรู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นไงก็ให้ไปฟังในคลิปรีวิวของเราได้นะคะ ซึ่งเราชอบมากเนาะ แต่ครั้งนี้ทุกคนโกรธอะ โกรธพี่นกอะ คือ2อันที่ผ่านมา คือเขาทำเป็นเล่มแบบพิเศษหมดนะคะ ที่แบบว่า มีปกพิเศษ มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ครั้งนี้คือแบบมีแค่ตัวเล่มอะทุกคนกับโปสการ์ด คือแบบ ไม่ได้ไหมอะพี่นก คุณก็ต้องแบบมาแล้วก็ต้องทำให้จบหรือเปล่า แล้วก็คือเราชอบตัวละครนี้มากนะคะ เราคิดว่าเราจะได้ซื้อแบบ ตัวละครนี้แบบพิเศษเนาะ แต่ก็ไม่ได้นะคะ ก็ เสียใจค่ะ ส่วนอีกอันก็คือนี่ดอกรักผลิบานที่กาลใจนะคะ ก็เล่ม2แล้วเนาะ เล่มแรกก็ยังไม่ได้อ่านนะคะ <laughs> ต่อมานะคะ เราจะพูดถึงเรื่องอื่นก่อนเนาะ หรือว่าเราพูดไปเลย โอเคค่ะ พูดไปเลยก็ได้ ก็คือ อย่างที่เราบอกนะคะ ว่าเราซื้อสารภาพรักกับคุณคางูยะสักดีๆนะคะ ก็คือ เป็นทั้งหมด 25 เล่มนะคะ จากคนขายท่านหนึ่งนะคะ ที่เราไปซื้อมา คือเราอะเคยเห็นเรื่องนี้แบบ นานมากแล้วนะคะ ก็คือแบบ เราอะไปดูในNetflix แล้วด้วยนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าชอบมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะซื้อนะคะ เพราะ เราอะเพิ่งมาตามแบบเก็บมังงะนะคะ ได้แบบ ไม่เท่าไหร่เองนะคะ ก็ตอนที่เราจะมาเก็บทีหลังก็มันก็ไม่ได้มีครบทุกเล่มแล้วนะคะ เราก็เห็นคนขายแล้วก็เลย มีโอกาสเราก็เลยซื้อนะคะ ใช่ ทั้งหมดก็ 25 เล่มเลย แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมทุกคน คือเราอะไปซื้อแบบเล่ม 25 ที่แถมโปสการ์ดอยู่แล้วนะคะ ซึ่งไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว แป๊บนึงนะทุกคน ใช่ มันจะมีเล่ม 25 ที่เราซื้อมาแล้วนะคะ เก็บอันนี้ก่อน มันจะมีเล่ม 25 ที่เราซื้อมาแล้วอะทุกคน ซึ่งแบบ เราก็กลายเป็นมีซ้ำนะคะ ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ เก็บไปก่อนนะคะ ก็เพราะว่าเราก็ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร แต่ก็เก็บไว้ก่อน เอา ดูนะคะ มันกระจัดกระจายมากทุกคน ใช่ก็คือ พูดผ่าน <laughs> ค่ะก็เราก็เลยซื้อมาเนาะนี่เล่ม25ที่แถมโปสการ์ดนะคะ เราก็เลยซื้อมาใช่ไหมคะแต่เราก็แกะอ่านไปได้แค่เล่มหนึ่งนะคะ ใช่เราก็ไม่ได้แกะต่อเลยนะทุกคน เปิดยังไง ค่ะประมาณนี้เนาะน่าจะครบ นะคะ กล้องไม่โฟกัสเลย โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะทั้งหมด25เล่มเนาะแล้วก็ หวังว่าจะได้อ่านนะคะให้ถึงเนาะเพราะว่าก็สาซื้อมาแล้วนะคะ ใช่โอเคต่อไปก็ เป็นจากค่ายอื่นๆผสมปนเปกันนะคะ ทุกคนมันจะถึงงานหนังสือแล้วอะ ทุกคนมีแบบว่า ตื่นเต้นกันไหม มีหนังสืออะไรที่จะซื้อกันไหมคะเพราะว่า นี่รู้สึกว่า ไม่ค่อยมีหนังสือที่เรา สนใจแล้วนะคะโอเคต่อมาเป็น ของหลักพิมพ์ก่อนเนาะก็คือนี่ เราซื้อนี้มานะคะสะดุดรักยายแฟนเศร้าเล่มที่26เนาะแล้วก็ มี นี่นะคะแกรนบูเนาะ เล่มที่17นะคะ ต่อไปก็มอริอาตี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวนี้หลักพิมพ์การตลาดเนาะแบบแถมโปสการ์ดและคือไงเราก็พ่ายแพ้นะคะก็คือต้องสั่งกับทางค่ายโดยตรงเนาะแล้วก็ บางอันก็หมดเร็วนะทุกคนแบบแต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้หมดเร็วขนาดนั้นแต่บางอันก็หมดเร็ว ใช่มอริอาตี้นะคะนี่ เป็นลิขสิทธิ์ใหม่นะคะชื่อว่า คุณ ชื่อเรื่องอะไรเอ่ย คุณภรรยาของผม น่ากลัวนิดๆนะคะ ใช่ โอเคแล้วก็ต่อมานะคะก็เป็นเรื่อง นี่นะคะเป็นลิขสิทธิ์ใหม่เหมือนกันชื่อว่าแต่งงานที่ว่านี้เรื่องจริงเหรอครับนะคะ ก็มีโปสการ์ดแถมมาให้นะคะเกือบทุกอันเลยเนาะอันนี้ก็ลิขสิทธิ์ใหม่นะคะก็คือบรรพชนคนมีรัก โอกะ เมเมะละทุกคน ใช่ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ น่ารักเนาะ โปรแกรมรักหัวใจประดิษฐ์นะคะ สวยดีทุกคนดูโปสการ์ดเวอร์เนาะ โอเค แล้วก็มีนี่นะคะ รักนุ่มฟูของคุณหนูเบลเซบับเล่มต่อเนาะเล่ม2คงความบางนะคะ แล้วก็คืออะไร คงความสันเอียงนะคะ ตามสไตล์รักพิมพ์ ไหนมีอะไรอีก เล่มนี้นะคะ Red Ranger ผจญไปภัยในต่างโลกเนาะ เล่มหนาใช้ได้เลยนะคนในราคา 95 แล้วก็อะไร เอียงอีกแล้ว <laughs> ใช่นี่ ก็ดูแปลกใหม่นะคะ ยังไม่ได้อ่านเลย กับไอเล่มนี้ ก็คือ บริษัทจำกัด อะไรเอ่ย ดูเมีย อ่านไม่ออกทุกคน ประมาณนี้นะคะ ใช่ แล้วก็มี จะยังไงพยาภรรยาของผมก็น่ารักนะคะ แถมโปสการ์ดด้วยเนาะ ใช่ เล่มที่ 9 แล้วนะคะ นี่ทุกคนสกาโมโตเดสวยมาก คือค่ายหลักพิมพ์เนี่ย ที่เราตามอยู่นะคะ แล้วก็เรายังอ่านแบบที่อ่านเป็นเขาเรียกอะไรนะ ออกใหม่ก็อ่านออกใหม่ก็อ่านนะคะ ก็คือซากาโมโตเดย์เนาะทุกคน มันเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบตลกตลกใช่ไหมคะ คือ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินความโด่งดังเนาะ ช่วงนี้คนก็ตามหาน้องเขาเยอะนะคะ แล้วคือหน้าปกสวยมากทุกคน อันนี้คือมีโปสการ์ดขวาง แต่คือเราบอกว่าหน้าปกนี้สวยมากนะคะ โปสการ์ดก็น่ารักดูดิโอ้สวย โอเคค่ะ แล้วก็นี่รักอลวนคนสลับบ้านเล่มที่ 11 นะคะ แถมโปสการ์ดเนาะ แล้วก็เอ้าคายุยะยังตามมานะคะ แล้วก็เล่มสุดท้ายนะคะ ก็คือนี่ เออโห แม่เจ้า เผลอใช้ skill สุดโกงชุบชีวิตคนตายนะคะ ชุบกองทัพจอมมารในอดีตขึ้นมาซะแล้ว โอเคนะคะได้โปสการ์ด โอเค รักพิมพ์มีเท่านี้ทุกคน ต่อไปนะคะ จะเป็นสยามอินเตอร์เนาะ ซึ่งก็คือจะมีนี่นายน้อยจอมโกยนะคะ เล่ม 4 นะ แล้วก็มี Full Metal Alchemist นะคะ เล่ม 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ 3 4 เนาะ แล้วก็ 5 นะคะ ซึ่งทุกคน 3 เล่มต่อ3เล่มเนี่ย แถมโปสการ์ดเนาะ แล้วก็คือแบบเอ้าเล่ม 1 เล่ม 2 คือน้อยใจแย่เวอร์นะคะ ก็คือไม่แถมเนาะ ใช่ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยเนาะ ใช่ แล้วก็มีฝากใจไปถึงเธอนะคะ เล่ม3เล่ม4ซึ่ง จริงๆมันมีเล่มแบบ5-6แล้วนะคะ แต่เราไม่ได้ซื้อต่อทีเนาะ แล้วก็ สยามก็หมดแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นนี่ จากค่ายพี่เนทนะคะ ก็คือมาร์ชเล่ม12นะ พี่เนทเท่าไหร่แล้วเนี่ย115 บาท โอ้ทุกคนอะ ไม่มีอะไรจะพูดนะคะ แล้วก็นี่ทุกคน เป็นลิขสิทธิ์ใหม่จากค่ายเน็ตเหมือนกันนะคะ ชื่อว่าได้เวลาโชว์ฮานะคะ แล้วก็ ราคาทั้งหมด115 บาท ซึ่งคุณเขาเพิ่มราคานะคะ แต่คุณภาพกระดาษคือบ่ได้เลยบ่ได้เลยนะคะ แต่เรื่องนี้สนุกนะทุกคน คือแบบ เราเคยเห็น คนญี่ปุ่นเขาเคยพูดถึงนะคะ หมายถึงว่าเขาก็อ่านกัน เราก็เลยซื้อมาลองอ่านนะคะ เหมือนไปเห็นพอดี แล้วทุกคนมันก็แบบ สนุกนะคะ มันพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับว่าแบบตัวเอกสองคนอะ จะเป็นคนจัดรายการแบบว่าโชว์ที่แบบตลกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพระเอกอะจะไม่เชิงพระเอกเนาะ คือตัวเอกสองตัว ตัวเอกคนเนี้ยจะคิดบทเก่ง คนเนี้ยจะเล่นเก่งนะคะ ซึ่งก็อยากให้ทุกคนไปอ่านดู แล้วว่าอาจจะเป็น เขาเรียกไงนะ เป็นอะไรที่จำเพาะต่อความชอบของแต่ละคนมากกว่า แต่เรารู้สึกว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับพวกแบบยังไงนะ เกี่ยวกับความฝันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราชอบมังงะประเภทนี้เนาะ ก็ถ้าใครสนใจมังงะที่แบบเกี่ยวกับความฝันหรืออะไรแบบเนี้ยแบบ จะตามความฝันนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองไปอ่านดูได้นะคะ แล้วก็ว่ามันสนุกดีนะ อ่านเพลินๆเลย แล้วก็อ่านทีเดียวก็จบเลยนะคะ แล้วก็ถ้ามีเล่มต่อเราก็จะซื้อต่อเนาะ ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ โอเค ต่อมาก็คือนี่ จอมเวทฝึกหัดกับหมวกมหัศจรรย์นะคะ ซึ่ง ก็ดำเนินทางมาถึงเล่มที่8อย่างเชื่องช้านะคะ ซึ่งวิบูลย์กิจก็ขอบคุณที่ไม่เทน้องนะคะ แต่ก็ออกช้าเหลือเกิน วิบูลย์กิจยังคงความกระดาษ ที่ไม่มีใครเขาใช้แล้วพี่ แต่เขาก็ยังใช้กันอยู่นะคะ งงมาก ใช่ ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ซึ่งก็ไม่มากไม่มายอะไรมาก ใช่ ซึ่งหลังๆมานี้เราแบบ ไม่ค่อยอยากจะซื้อแบบว่าแล้วไม่อ่านนะคะ เราก็พยายามจะคัดเลือก นี่คือคัดเลือกแล้วนะทุกคน ใช่ ก็พยายามจะซื้อเท่าที่เรารู้สึกว่าเราจะได้อ่านนะคะ แต่ก็ มันใกล้งานหนังสือแล้วนะทุกคน ก็คือตอนเดือน เมษาใช่ไหม มีนาถึงเมษาต้นๆนะคะ ก็ใกล้นานแล้วเหมือนกัน ซึ่งครั้งนี้เราคิดว่าเราก็คงไม่ได้ขึ้นไปนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรจะซื้อเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรใหม่ๆ แต่ก็น่าจะไม่ได้ขึ้นไปนะคะ เพราะว่ามีภารกิจอย่างอื่นต้องทำมากมายนะคะ ตอนนี้ก็เช่นกันนะคะ ที่อาจจะไม่ค่อยได้ว่าง แล้วก็มาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูเนาะ ซึ่งก็ทั้งหมดมีเพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็ยมยมงอมงอมๆนะทุกคนแบบไม่รู้เขาเรียกไงนะ ก็งานเยอะสอบเยอะนู่นนี่นั่นนะคะ ก็นี่คือทั้งหมดนะคะที่เราซื้อมาเนาะก็ถ้าใครชื่นชอบนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ติดตามได้นะคะ จะพยายามมานะทุกคนมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะแล้วก็อยากจะพูดคุยกับทุกคนเหมือนกัน ใช่ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็อาจจะขอลาไปก่อนนะคะด้วยเล่มไหนดีทุกคนเล่มนี้ละกันนะคะก็อยากให้ทุกคนลองไปซื้อติดตามดูเนาะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ